สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอน ขอเสนอเรื่อง เมรุเก่า เผาคนไม่เคยพอ เมื่อราวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมได้นั่งคุยกับสัปเหร่อในวัด ท่านได้เล่าเรื่องประสบการณ์หลอนของท่านให้ผมฟัง ท่านเริ่มด้วยคำว่า สวัสดีครับ ผมชื่อทองใบ เป็นสัปเหร่อประจำวัดนี้มาเกือบสามสิบปี ถ้าถามผมว่าเคยกลัวผีไหม ผมจะตอบว่าผีไม่ได้น่ากลัวเท่าคนที่ไม่รู้ที่ไปที่มาของมัน วัดที่ผมอยู่เป็นวัดเก่าแก่ประจำตำบล ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดป่าละเมาะและคลองน้ำเน่า ด้านหลังวัดมีเมรุเผาศพหลังเก่า เมรุที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก เมรุหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยสงคราม เดิมทีไม่ได้ใช้แค่เผาศพชาวบ้าน แต่เคยใช้เผาศพคนตายผิดธรรมชาติ ทั้งคนถูกฆ่า คนตายปริศนา รวมถึงศพไม่มีญาติ สมัยก่อนเขาไม่เลือกวัน ไม่เลือกฤกษ์ ใครตายก็เอามาเผา บางศพยังไม่ได้ทำพิธีครบ บางศพยังมีความอาฆาตติดอยู่ พระอาจารย์รูปเก่าที่สร้างวัดเคยเตือนไว้ว่า เมรุนี้ถ้าเผาแล้วจะหันกลับไปมอง แต่ไม่มีใครฟัง จนมันเริ่มเผาคนเป็นๆทางอ้อม ส่วนใหญ่ก็มักคิดว่า ผีเมรุคือผีตายโหงตัวเดียว แต่ความจริงคือมันคือที่รวมของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ผมเห็นมากับตา เงาคนยืนเรียงหน้าปากเตา เสียงเดินบนพื้นปูนตอนตีสอง กลิ่นไหม้ ทั้งที่ไม่ได้เผาอะไร คืนหนึ่ง ผมเห็นเงาผู้หญิง ยืนอุ้มเด็กอยู่หลังเมรุ ทั้งที่วัดเงียบ ไม่มีงานศพมาหลายวัน ผมรู้ได้ทันที ว่าพวกเขายังคิดว่าตัวเองยังไม่ได้รับการเผา คนแรกที่ตายเพราะเมรุคือลุงเพิ่ม คนเฝ้าวัด มีอยู่คืนหนึ่ง ลุงเพิ่มได้เข้าไปหลบฝนในเมรุ พอถึงตอนรุ่งเช้า ก็พบศพลุงนอนหมดสติ ร่างกายไม่มีบาดแผล แต่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว แต่ผมรู้ดี ลุงเพิ่มเคยพูดว่า เมื่อคืนมีคนเรียกให้เปิดเตาเผา หลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มเห็นคนเดินในวัดในตอนดึก มีเสียงรากอะไรหนักๆเหมือนโลงศพถูกลากบนพื้น เด็กวัยรุ่นสามคนได้แอบเข้าไปถ่ายคลิปในเมรุ สองคนวิ่งออกมาได้ อีกคนไม่ออกมาอีกเลย ศพเขาถูกพบในตอนเช้า นอนอยู่หน้าเตาเผา สีหน้ามันเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น สาเหตุการตายคือ หัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีใครกล้าพูด แต่ทุกคนรู้ว่าเมรุเริ่มเลือกคน คืนหนึ่ง ผมเข้าไปเก็บกระดูก ผมได้ยินเสียงกระซิบหลังหูว่า ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ผมหันไป ผมเห็นเงาคนหลายสิบตน ยืนเรียงหน้าผม บางคนไม่มีหน้า บางคนไม่เกรียม พวกเขาไม่ได้ฆ่าผม แต่จะให้เผาเขาให้ครบพิธี เมรุเหล่านี้รับศพมาเยอะ แต่ไม่เคยส่งวิญญาณไปครบ คนที่ลบหลู่เมรุ คนที่เอาของไปลองของ จะเริ่มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ฝันเห็นเตาเผาทุกคืน บางคนเดินละเมอ มายืนหน้าเมรุตอนตีสาม เหมือนถูกเรียกชื่อ วัดต้องปิดเมรุหลังเก่า ทำพิธีใหญ่ เผาศพนิรนามที่ค้างคา สวดส่งวิญญาณทั้งคืน แต่ผมรู้ดีว่ามันยังไม่จบ เมรุไม่ใช่แค่ที่เผาศพ แต่มันคือด่านสุดท้ายของความเป็นคน ถ้าไม่ให้เกลียดความตาย ความตายจะกลับมาเอาคืน อย่าลบหลู่เมรุ จะเรียกเล่นๆ อย่าท้าทาย เพราะบางครั้งคนที่ถูกเรียกชื่ออาจเป็นคุณเอง หลังพิธีใหญ่คืนนั้น วัดเงียบลงจริง แต่แค่ช่วงเวลาสั้นๆ เมรุหลังเก่าถูกปิด กุฏิพระได้ย้ายออกไป ศาลาเลิกใช้ในตอนกลางคืน ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ผมรู้ดีว่าความเงียบของเมรุไม่เคยหมายถึงการยอมแพ้ ผ่านไปสามเดือน คืนหนึ่งมีรถกระบะสีดำตรงมาจอดที่หลังวัด ไม่มีทะเบียน ไม่มีญาติ ไม่มีชื่อในเอกสาร ชายวัยกลางคน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ร่างไม่แตก ไม่ช้ำ แต่ตายทันที ตำรวจบอกว่าเอาไปเผาที่เมรุใหม่ก็ได้ แต่พอศพถูกยกผ่านเมรุเก่า เตาเผาที่ปิดตาย กลับส่งเสียงโลหะเสียดสีกันเอง ผมได้ยินชัดว่า ยังขาด คนนี้ยังไม่ได้อยู่ คืนนั้นเอง หลวงพ่อเจ้าอาวาสเรียกผมไปคุย ท่านได้บอกว่าเมรุเก่าถูกสร้างบนที่ฝังศพหมู่ จากโรคระบาดเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เผาไม่ทัน กลบไม่หมด มีศพถูกทับซ้อน วิญญาณไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว เมรุจึงกลายเป็นที่หลอกวิญญาณให้เชื่อว่ายังรอการเผาอยู่ และถ้าไม่มีศพใหม่ มันจะดึงคนเป็นมาแทน คืนนั้นเอง ผมก็ฝันเห็นเมรุเปิดเตาเอง ไฟไม่ลุก แต่มีเงาคนเดินออกมา พวกเขาไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ตะโกน แค่เดินตรงมา ผมสะดุ้งตื่น เสียงสวดมนต์ดังมาจากเมรุ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ผมรู้ทันทีว่าถ้าไม่จบคืนนี้ วัดจะกลายเป็นโลงเผาคนเป็น ผมกับพระและชาวบ้านได้ตัดสินใจทำสิ่งต้องห้าม เปิดเมรุเก่าอีกครั้ง เผาศพนิรนามทั้งหมด ที่เคยฝังไว้ที่ใต้ฐาน แต่ระหว่างพิธี ไฟไม่ยอมติด ชายที่เอาศพมาฝาก ก็ยืนมองเตาเผา ก่อนจะพูดเบาๆว่า งั้นผมอยู่แทนก็ได้ เขาได้เดินเข้าไปในเตาเอง ก่อนใครจะห้ามทัน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็พบศพเขานอนนิ่ง หัวใจหยุดเต้น ไม่มีรอยไหม้ แต่เมรุสงบลง หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเงา ไม่มีเสียงลากโลง เด็กไม่ละเมอ ชาวบ้านนอนหลับได้ เมรุเก่าถูกทุบทิ้ง แล้วสร้างศาลเล็กๆแทน ไม่มีเตา ไม่มีปล่อง แต่ผมยังได้กลิ่นไหม้ ผมเกษียณแล้ว แต่ยังอยู่ใกล้วัด ผมอยากเตือนทุกคนว่า เมรุไม่เคยโกรธ แต่มันจำ จำว่าใครให้เกียรติ และใครใช้ความตายเป็นของเล่น ถ้าคุณผ่านวัดร้าง แล้วเห็นเมรุเก่า อย่าหัวเราะ อย่าถ่ายคลิป อย่าพูดว่าไม่กลัว เพราะบางที เมรุอาจกำลังคิดว่า ศพของคุณยังขาดอยู่หนึ่งศพ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ยินเสียงเคาะเตา ทั้งที่เมรุถูกทุบทิ้งไปแล้ว เสียงนั้นพูดว่า รอบหน้าจะไม่ขอแล้ว และผมรู้ได้ทันทีว่าเรื่องนี้มันไม่จบจริงๆ แต่สำหรับเรื่องเล่าของเราในวันนี้ มันจบลงแล้ว สวัสดีครับ